ผบ.ฉกร.สิบสอง ให้ความช่วยเหลือทหารผ่านศึก โครงการทหารเราไม่ทอดทิ้งกัน เมื่อเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที พันเอกกิติ ประพิตรไพศาล ผบ.ฉกร.สิบสอง พร้อมด้วย พันเอกอภิชัย จูสนิท รอง ผบ.และพันเอกรณรงค์ เสงมี และคณะนายทหารเดินทางมาเยี่ยมนายจำเนียร เพ่งไซ ซึ่งเป็นทหารผ่านศึก ณ บ้านเลขที่ หนึ่งเก้าห้า หมู่ สี่ ตำบลท่าข้าม อำเภออรัญประเทศ จังหวัดสระแก้วโดยนายจำเนียรเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เป็นพลทหารกองประจำการสังกัดร สิบเก้า พันหนึ่ง และมาปฏิบัติหน้าที่ป้องกันชายแดนด้านทิศตะวันออก โดยปฏิบัติหน้าที่บริเวณบ้านป่าไร่ อำเภออรัญประเทศ จนครบกำหนดปลดกองประจำการ และได้รับบัตรผ่านศึก มีครอบครัวอยู่ที่บ้านโคกสะแบง ปัจจุบันภรรยาเสียชีวิตแล้ว อาศัยอยู่กับบุตรสาว โดยเมื่อประมาณ แปดถึงเก้า ปีที่ผ่านมาป่วยด้วยโรคเส้นโลหิตฝอยในสมองแตก ทำให้ร่างกายเป็นอัมพฤกษ์ครึ่งซีก และผบ.ฉกร.สิบสอง ได้มอบสิ่งของช่วยเหลือในเบื้องต้น และส่งเรื่องขอรับการสนับสนุนงบประมาณในการซ่อมแซมบ้านที่ชำรุดทรุดโทรม ผ่านทางสำนักงานจังหวัดสระแก้วต่อไป จากนั้นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา พันเอกกิติ ประพิตรไพศาล และคณะได้เดินทางไปมอบสิ่งของ ที่ขอความช่วยเหลือผู้เคราะห์ร้ายจากภัยสงครามจำนวนสองราย ได้แก่นางวันเพ็ญสารสุข และนายนิรุตวงศ์ณ บ้านเลขที่ หนึ่งแปดสี่ หมู่ สี่ ตำบลโคกสะแบง ตำบลท่าข้าม อำเภออรัญประเทศ โดยเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ จากการสู้รบกันของทหารกัมพูชา ทำให้มีกระสุนปืนใหญ่ เลยมาตกที่บ้านโคกสะแบง เป็นเหตุให้นางวันเพ็ญได้รับบาดเจ็บที่ลำตัวและขาขวาขาด และนายนิรุตได้รับบาดเจ็บและแขนขวาขาดเช่นกัน โดยผบ.ฉกร.สิบสอง ได้มอบสิ่งของช่วยเหลือเบื้องต้น เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน และเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที พันเอกกิติ ประพิตรไพศาล ผบ.ฉกร.สิบสอง พร้อมคณะนายทหารได้เดินทางไปมอบผ้าห่มกันหนาวให้กับประชาชน ในพื้นที่หมู่สอง ตำบลหันทราย อำเภออรัญประเทศ จังหวัดสระแก้ว และตรวจเยี่ยมการปฏิบัติของกำลังพลที่ให้ความช่วยเหลือซ่อมแซมบ้านผู้ยากไร้จำนวนสามรายได้แก่ นายบุญมีใจประเสริฐ เลขที่ ห้าสิบหก หมู่สอง ตำบลหันทราย อำเภออรัญประเทศ จังหวัดสระแก้ว นางบุญมีเพชรสมบัติ เลขที่ สิบสาม หมู่สอง สาม นายราตรีใจประเสริฐ เลขที่ สิบเก้า หมู่ สอง ตำบลหันทราย อำเภออรัญประเทศ จังหวัดสระแก้ว โดยทั้งสามคนได้รับงบประมาณในการซ่อมแซมบ้านจากสำนักงาน จังหวัดสระแก้ว รายละ สองหมื่น บาท ซึ่งไม่มีงบประมาณในการจ้างแรงงานการก่อสร้าง ฉกร.สิบสอง จึงได้จัดกำลังพลให้ความช่วยเหลือ และผบ.ฉกร.สิบสอง ได้มอบสิ่งของช่วยเหลือในเบื้องต้น เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนต่อไป News ยี่สิบสี่ สุกัญวลีสุวรรณรายงาน